ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ลายที่มาจากฟอนต์ของวงเรานะครับ
ออ่าง
ออ่างจาก apartment khunpa
ใช้กีตาร์ราคาแพง
ลายนี้เป็นคนที่เขียน ลายก็คือคุณโน้ตคงสวยจากวิทวีนะครับเป็นคนที่ช่วยเราออกแบบนี้ตั้งแต่ อัลบั้มแรกบางกอกเลิฟสตอรี่นะครับอันนี้ก็ นะฮะเอามาทำเป็น t-shirt ของ bandster ก็เลยนำมาบิดนิดหน่อยฮะปกติมันจะนอนๆนี้ก็ทำมาเป็นแนวตั้งนะฮะแล้วก็เลื่อน พอปิดออ่างก็จะเหลือแต่คำว่า apartment khunpa ใส่เรียกย่อ
ถ้าปิดข้างล่างอาจจะเป็นคำว่าอุ
หรือถ้าอ่านหมดอาจจะเขียนแปลคำว่าอุ๊
โอ้เป็นไปได้
เป็นชื่อเมียมือกลอง
ครับโอ้ถ้าใส่ตัวนี้ภรรยาผมจะชอบครับ
ไป
ตีดีเลย
นะฮะ
จะเรียกตัวนี้ว่าตัวอะไรดีคะ
ตัวอุ๊แล้วกันครับ ตัวจ้านะฮะ
น้องตัวจ้า
อุ๊จ้าอุ๊จ้าครับครับ นี่เป็นเสื้อยืดคอลเลกชันอุ๊จ้าจาก apartment khunpa เชิญอุดหนุนกันนะฮะที่ bandster.in.th
นี่เดี๋ยว
bandster.in.th นะฮะ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ วางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้กันเดี๋ยวเราประชุมกับคุณก้องก่อน
Rock and roll ยิ่งทุก